ที่มาที่ไปของเรื่องมันก็มีอยู่ว่าเมื่อวันตรุษจีนอ่ะฉันกำลังจะไปถ่ายแบบลุควันตรุษจีน แล้วอยู่ๆก็มีข้อความมันเด้งขึ้นมา ฉันก็เอะใจแล้วว่าเอ้ยทำไมชื่อมันคุ้นๆจังวะ จนท้ายที่สุดก็รู้ว่าเป็นครูที่สอนอยู่ในโรงเรียนกระสังพิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ฉันเรียนตอนมัธยม ด้วยความที่ฉันก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนนี้ ครูเขาก็เลยอยากให้ฉันเข้าไปช่วยหน่อย ฉันก็ตอบตกลง ซึ่งการตอบตกลงในครั้งเนี้ยคือไม่ได้หวังอะไรหรอก อยากทำกับงานแรกสำหรับการเป็นโคโรกราฟครั้งแรกในชีวิตของจอเจ แล้วครูเขาก็ให้โจทย์มาโจทย์ที่หนึ่งนั่นก็คือเพลงช้า เพลงเอกลักษณ์ไทย คุยกันวันแรก แล้วก็ได้รับโจทย์กันในวันแรกเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เคารพคน สูงกว่า และศรัทธา
อีผมมันอีหัวเหม็นอีกระปาก อีผมร่วง อีกระปากกระลูกชา อีจมูก อี ยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอมสับปะรดติดได้
เมื่อวานน่ะเริ่มซ้อมจริงๆตอนเก้าโมงครึ่งแล้วก็ซ้อมไปซ้อมมาจนถึงสี่ทุ่มตอนแรกว่าจะถึงสี่โมงเย็นแต่ซ้อมไปซ้อมมาเด็กก็ไม่มีท่าทีที่แบบวีนหรือไม่โอเคนะแต่ก็ซ้อมไปเรื่อยๆจนถึงสี่ทุ่มตอนนี้เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยเพราะเมื่อวานซ้อมแล้วมันมีท่อนที่กรี๊ดเด็ดแล้วกรี๊ดหนักมาก เจ็บคอกันซ้ำเลยทั้ง choreograph ทั้งแดนเซอร์ ความพีคนอกจากจะซ้อมถึงสี่ทุ่มแล้ว เมื่อวานก็คือต่อท่าจบเพลงช้าแล้ว ตอนที่ฉันคิดท่าตอนที่ฉันต่อท่าอยู่ที่บ้านก่อนที่จะไปลงท่าให้เด็กอะฉันก็คิดอยู่ในใจเลยนะว่าวิท่ามันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่มันไม่ได้ท่ายากอะไรมากหรอก แต่ท่ามันก็เยอะอยู่เพราะเพลงมัน หก นาที เจ็ด นาทีอะแล้วฉันก็คิดว่าน่าจะไม่จบหรอกวันเดียว แต่สรุปเมื่อวานต่อท่าจบแล้วคือฉันบอกเด็กว่าเดี๋ยวตอนเนี้ยรับรับท่าไปก่อน เวลาที่เหลือก่อนที่เราจะได้แสดงจริงๆอ่ะเราก็ค่อยไปเก็บลาย เพราะฉันไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าอีกสี่วันแสดงแล้วยังต่อท่าไม่จบ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น
กูคิดว่าแบบมึงโตอินจีนกับโตอินไทยอ่ะ
วายผิวไทยหน้าจีน
แบบวันที่แต่วันเด็กอ่ะฉันคิดว่าผีจีนไปเต้นบนเวทีนะ
เขียน Dolly Eye มันเขียน Dolly Eye
เหมือนคนติดยาแล้ว
มันแต่งรำไทยนะ
โอ้
แล้วแดนเซอร์ไม่มีใครเขียน Dolly Eye มันเขียนรำไทย
แล้วฉันบอกว่าอีต้นมันขาวเกินไม่เป็นไรพี่หนูสวยอันนี้แล้วครูไมค์ก็เลยพูดว่าอะไรให้เลือกรองพื้นให้เข้ากับหน้าฉันบอกแล้ว
แล้วพอขึ้นเวทีไปเป็นไงราหูอมจันทร์ราหูอมจันทร์
มึงใต้ตามึงวันนั้นอะเหมือนคนไม่ได้นอนมาสิบปีอะแล้วแบบถูกปลุกให้ไปเต้นอะไปก่อนสิ
โอ้ยใครที่รู้เป็นผู้ชายใครที่รู้เป็นผู้ชายกลับมาข้างหลังนะคะที่รู้เป็นผู้ชายกลับมาข้างหลังนะคะ
ละมุนเนาะ
ชีเสิร์ฟเตาชีเสิร์ฟเตา ไว้
ขึ้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วลดลด
ทำอะไรหนูดี
วันนี้เป็นคนตีไข่
เพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจ ฉันเต็มที่กับพวกเธอมากจริงๆนะ บางวันฉันนอนไม่หลับคิด blocking blocking นี่สวยไหมไม่สวยเปลี่ยน คิดพ็อปตอนแรกพ็อปมีเยอะกว่านี้อึดอัดกว่านี้มากแต่ก็เปลี่ยนเพื่อที่จะให้พวกเธออีนี่มันจะวิ่งทันไหมวะอีนั่นมันจะเก็บทันไหมอะไรเงี้ยก็พยายามปรับเปลี่ยนให้ดีที่สุด
นี่วันนี้เรามีส่งพัสดุปีกนกด้วยเพิ่งแพ็คเสร็จเมื่อกี้เลย และด้วยความที่ขนส่งมันอยู่ใกล้โรงเรียนจอเจว่าไปส่งของเสร็จแล้วจอเจก็จะเข้าไปดูน้องซ้อมนิดนึง เมื่อวานรู้สึกโชคดีที่ไปดูน้องซ้อม เพราะว่าช่วงที่ฉันซ้อมอยู่อะซ้อมไปประมาณสองสามรอบอะครูดนตรีก็มาบอกว่าเปลี่ยนเพลงเร็วนะ เปลี่ยนมาเป็นคิดถึงทุ่งลุยลาย จากตอนแรกที่จะเอาเพลงห่างหน่อยถอยนิด แต่มันก็เครียดด้วยเธอ จังหวะมันเร็วมาก แล้วฉันก็ต้องคิดท่าให้มันฉับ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 กับดนตรีอะ เล่นกันจนจะไม่ซ้อมอะ
ท่าเนี้ยกระเทยมีปัญหาสุด ทั้งทั้งที่เป็น
ที่เธอควรจะทำได้สวยด้วย
ทั้งทั้งที่เป็นท่าของกระเทยแต่กระเทยทำท่า
ห้าหกเจ็ดแปด
เมว
ไม่เคยดูหรอกพวกควีนอ่ะเขาทำอย่างเงี้ยเขาทำอย่างเงี้ย
ลุกทำกับข้าวเย็นวันนี้ค่ะ
ทำอะไรคะ
ทำไมผู้ชายชื่อละมุนกว่ากระเทย
ถูก
เอาขึ้น
กดอะไรขึ้นคะกดอะไรขึ้นคะ
ขึ้น
เร็ว
เราเป็นลมเราทำเป็นเราทำเป็นลมเราขึ้น
อุ้ยพี่น้องโอ้ย
พบคู่กรณีเป็นรองเท้าส้นสูง ขนาด หกนิ้วขี่ลงปุ๊บร่างเข้าเลยร่าง
ก็นั่นแหละเราทำเป็นไงบ้าง
ตอนที่พวกเรา
ตาซอ ออกจากโต๊ะนอนกับพื้นก่อน
โอ้ยแล้วก็สรรหาพัด
เหนื่อยว่ะ
เผาศพเผาศพ
กดอะไรขึ้นคะกดอะไรขึ้นคะ กดอะไรขึ้น
ลงเลยลงเลย
ไปก่อนไปก่อนค่อยๆลงทีละนิด
แต่ถ้าอย่างเงี้ยได้
โฟกัสทำได้พวกเราทำได้ไหมครับ
ได้อยู่เกือบได้
สังเกตไหมท่าเต้นส่วนใหญ่ที่ฉันลงให้อ่ะท่าเอกลักษณ์ไทยอ่ะมันมีความหมายนะ เขาลบคนสูงกว่านี่ก็มีให้วอร์มอ่ะกรีดได้เจ็บได้ไม่ว่า แต่ถ้าให้ทำแล้วต้องทำให้สุดเออจับคู่ไปนอนจับขาหักนี้เลยเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่สิบสี่สิบห้าท่าก่อน ไปเอวบางเอวบางเอวบาง ปึ๊ก ปึ๊กไอ้ สี่
ไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยเอวบาง
เออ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  ฉันเหมือนเอาพาเด็กมาทรมานอะ
แล้วจำท่าได้ไหมหรือว่าว่าตัวเองยังมีจุดบอดตรงไหนอะไรอย่างไรรู้วิเคราะห์ตัวเองไหมแบบสวอตตัวเอง
ถ้าจำท่าก็จำท่าได้แค่บางท่าบางท่าก็คือลืมเช่นเพลงช้าหนูชอบลืมไอ้ท่าตรงเนี้ยแล้วมันก็จะหมุนพอ
อ่าโอเคแต่ว่ารู้ว่าตัวเองยังจำไม่ได้ตรงไหน เนาะอ่ะ
เอาข้ามเลย
ข้ามเลย
เอา
โอปอโอปอ
รู้สึกอยากฉีกขาได้ อยากเป็นตัวเอกอยากเป็นตัวเอกเพลงเร็วก็ไม่ได้เกินตัวเกินไปก็ยังสามารถเต้นได้อยู่แต่ถ้าไอเพลงไม่ห่างก็ อยากจะไปนอนกับพื้นเลยเพราะแบบว่าจำไม่ค่อยได้ด้วยแล้วก็เวลากระชั้นชิดมาก
เยอะใช่ไหม
ใช่
ถ้าได้ก็คือน่าจะฟังใช่ไหมครับสวยไม่ว่ายังไง
ถ้าห่างหน่อยกับลุยลายอ่ะห่างหน่อยท่าเยอะกว่าท่าเทคนิคเยอะกว่ามันเป็นท่าต่อหนึ่งคำเลยพวกเธอก็น่าจะรู้เพราะพวกเธอตอบไปแล้วนิดนึง แต่ถ้าถามว่าถ้าเปรียบเทียบความรู้สึกในฐานะคุณผู้ชมอ่ะถ้าดูอ่ะทุ่งลุยลายมันดูจอยมากกว่าห่างหน่อย เพราะถ้าต่อห่างหน่อยพวกเธอตาย เกิดอะไรขึ้นคะ
ทาสีไม่ติดเกิดอะไรขึ้นคะแอปแอปทาสี
แอปแอปจุ่มแอปจุ่มแอประบายแต่ไม่มีสีติด พัฒนาตนเองนะ พี่จะพูดคำนี้เสมอเพราะมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าขึ้น พี่ก็ไม่ใช่คนที่เต้นเก่งไม่ใช่คนที่รำเก่งหรอก แต่ตอนเนี้ยเราคือสิบคน เราไม่ใช่คนเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องรีบก้าวให้ทันเพื่อน พี่บอกอะไรก็ต้องทำ เหนื่อยเหนื่อยด้วยกัน พี่ก็เหนื่อยรู้ใช่ไหมว่าพี่เหนื่อย แต่บางครั้งพี่อาจจะไม่ได้พูด
คืออยากจะออกจากวงเพราะว่า ตั้งแต่พี่ตูนบอกว่าหนูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยช่วยอะไรตอนนั้นหนูปรับ แต่ก็ยังโดนอยู่ ในหัวในหัวห้องเนี่ยตอนนี้นางมาพูดว่าจะไปเรียนสะพานหนูก็เผลอพูดสุริยะข้างๆหนูก็พูดว่า อยากออกจากวงว่ะแล้วพอทีนี้ปุ๊บ สมัยก็วางมือเลยค่ะตั้งแต่ตอนนั้นหนูก็ไม่ออกเลยค่ะกลัวโดนตบ
เออแล้วฉันเดินเข้าไปแล้วฉันก็กอดแกเลยแบบ มันคิดถึงมากอะเพราะว่าเหมือนกับว่า safe zone ของเรากลับมาแล้วอะ มันอาจจะยังไม่ได้อะแต่ก็หนูก็พยายามนะ
เห็นอยู่ทั้งโชว์อะเพลงช้าเพลงเร็วมันมันเป็นยังไงในความคิดของเธออะ
ใบหม่อนชอบนะแต่มันอ้องบ่อย พี่หมิว อันนี้แบบว่าไม่ใช่ที่ว่าไปตัดสินคนอื่นไม่ว่าอะไรแบบดูจากหน้างานนะเนี่ย
ในฐานะที่นางนั่งดูทุกวันที่เราซ้อมอะ
เวลามันวิ่งนะมันจะปล่อยแขนเนี้ยสังเกตเลยทุกคนสังเกตเลยมันวิ่งอ่ะ มันจะปล่อย
ต่อไปฉันมันจะปล่อยตัว
พี่ตูน
ตลอด
พี่ตูนก็
เออชอบท่านี้เนี่ยไอ้ท่าเนี้ย ฉันชอบจังหวะไม่ได้
โอปอชอบท่าพี่โอปอมากทุกท่าได้แต่ทุกท่าเส้นเพลงเร็วแบบโอ้โหชอบมาก
ถูกจริต
แล้วก็พี่ปาล์มชอบ ตูดแบบลา ตูนเหมือนกันอีตองล็อกชอบล็อกท่าอีท่าอะไรสักท่าแบบ
ท่ากระดูกแบบคุณ
ซูซี่ ซูซี่ก็ ก็ ตูแหลม
อะไรเต้น
ลายเต้นของซูซี่ก็ปรับได้มันปรับได้นั่นแหละ มันปรับได้มากกว่านี้พี่พลาดได้ซูซี่ได้มากกว่านี้ส่วนพี่วีอ่ะหัวเร็วมากมาเยอะก็ได้อีต้น ก็คล้ายๆกับอี อีตอง อ๋อง หน่อย
ตอนนั้นพักใช่ไหมฉันให้อีตองอ่ะเต้นท่านั้นอ่ะไม่หยุดจนกว่ามันจะเต้นถูกไม่ถูกท่าเพลงก็ไม่ถูกจนจนพี่เจบอกว่าให้ไปต่อท่าเอานี่แหละเอามือไปต่อยเลยค่ะตกใจนะ ตอนตอนรู้สึกกันตอนที่ฉันต่อให้ตอนนั้น
พี่โอปอหนูมีท่าอื่นยังไม่ได้อีกแล้วพี่โอปอให้หนูทำแต่ท่าเดิมๆโอ๊ยเวลาพักไปหมดแล้วหนูยังไม่ได้ทำท่าอื่นเลยพี่โอปอให้หนูทำแต่ท่า
ตีสองครึ่ง choreograph ก็ยังไม่นอนเพราะว่าเรากำลังทำชุดให้ตัวเอกภาคใต้อยู่นะคะทุกคนโอ้ยง่วงมากตั้งแต่เป็น choreograph จะนอนดึกแบบทุกวันเลยตั้งแต่วันแรกจนถึงเนี่ยจะวันสุดท้ายแล้ว
แรงเลยอันนี้แรงอีก แรง
พี่เจแกชื่ออะไรนะ เจนนี่แบร์เหรอ
ฉันชื่อจอลลี่แบร์
เออจอร์ลี่แบร์ห้องเสื้อจอร์ลี่แบร์
ไม่แล้วอันใครติดอันเนี้ย
นน
แล้วทำไมติดแค่สามอันแบบนี้อ่ะ
คือเสร็จแล้ว
ไม่
คือเราไม่ได้ใส่
กระทู้อย่าตีกัน
คือเราไม่ได้ใส่
เธอใส่ให้หมดส
ไม่ได้ติด
ิเธอชอบทำตัวบ้านนอกอีกแล้วว่า
คือว่าอันนี้มันสั้นแล้วมันทำยากอ่ะก็เลย
ไม่ยากไม่แต่
ไม่
ก็คือชอบงานไฟไหม้นะคะ
มันมันเข้าท่อมันสวยเอง
อันนี้คือของคนเขียนฉากใช่ปะ
ใช่
แล้วหล่อนดูคนเขียนฉาก เอาของแดนเซอร์มาดิ คน แล้วนี่คือของแดนเซอร์
เขียนฉาก
เขียนฉาก
นี่ของคนเขียนฉาก
ของคนเขียนฉาก
นี่
นี่เลิศ และอันนี้คือแดนเซอร์
คือว่า ถูกอันนี้แอะแอะอันนี้โอวา
เอ๊ะ โอ้วะ Good morning วันแสดงในเวลาตีสี่นะคะทุกคน ในที่สุดตอนนี้ก็จบงานอย่างภาคภูมิใจแล้วนะคะ ข้อผิดพลาดต่างๆที่มันเกิดขึ้นจอเจก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะทุกคน อย่างที่บอกไปเนาะว่าจอเจก็ยังเป็นมือใหม่สำหรับอาชีพ choreograph ตอนนี้จอเจก็ยังจับต้นชนปลายอะไรต่างๆไม่ถูก เดี๋ยวก็รอติดตามต่อไปด้วยนะคะทุกคน ถามว่าตอนนี้มันเครียดไหม มันก็เครียดแหละสำหรับการทำโชว์โชว์เนี้ย เพราะเด็กก่อนหน้าเนี้ยเด็กเขาก็เจอ choreograph ก่อนที่จอเจจะเข้าไปอ่ะ เด็กก็เจอมาหลายคนอยู่ ซึ่งแต่ละคนอ่ะลายเต้นลายเซ็นของ choreograph คนนั้นอ่ะ มันก็ไม่เหมือนกัน จอเจก็ไม่เหมือนกับคนที่เด็กเจอ เพราะฉะนั้นจอเจเข้าไปอ่ะ จอเจก็ต้องปูพื้นฐานเท่าที่มันจะปูได้ให้ได้ดีที่สุด แล้วเราก็ค่อยลงท่าอะไรต่างๆ ถามว่าตอนนี้มันดียัง มันก็ดีเท่าที่มันจะดีได้แล้ว แต่หลังจากนี้อาจจะไปลงพื้นฐานลง basic อะไรให้มันหนักกว่านี้ เพื่อที่ในอนาคตถ้าเราทำโชว์ข้างหน้าเด็กมันจะได้เต้นได้ดีขึ้นนะคะ ทุกคนงานนี้ก็เป็นงานแรกของมิเกลก่อนหน้า แล้วก็โรงเรียนกระสังพิทยาคม ท้ายที่สุดนี้ต่อจากนี้ก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจทีมมิเกลก่อนหน้า แล้วก็วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนกระสังพิทยาคมในสถานีต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าไปพบกันใหม่คลิปหน้าอาทิตย์หน้านะจ้าบ๊ายบายจ้า